สวัสดีครับ ผม ศาสตราจารย์กำพลสวยงามศิษยาภิบาลคริสตจักรสารชัยอำเภอเกาะคาจังหวัด Lampang วันนี้ผมจะได้มาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า ในหัวข้อเรื่องความสัตย์ซื่อ ความสัตย์ซื่อ ในพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2542 หมายความว่า ประพฤติตรงจริงใจ ไม่คิดคดทรยศ ไม่คดโกง ไม่หลอกลวง นั่นคือความหมายของคำว่าสัตย์ซื่อ พระคัมภีร์ได้พูดถึงในพระธรรมกิจการบทที่ 5 ข้อ 1 ถึงข้อ 11 ได้กล่าวว่า อานาเนียและซัปฟีรา ขายที่ดินแล้ว ได้ยักยอกเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับ ตัวเขาเอง พระคัมภีร์ตอนนี้ท่านเปโตร ก็ได้พูดถึงว่า นำทรัพย์สิ่งของสมบัติเหล่านั้นมาวางแทบเท้าของเปโตรซึ่งเป็นอัครทูตที่ต้องมีส่วนกลาง มีศูนย์กลางที่จะได้นำ ของใช้ทรัพย์สมบัตินั้นมาเป็นของส่วนรวม ดังนั้นมีซัฟฟิลา และอานาเนียนี้ได้ ยักยอก เป็นบทเรียนที่ไม่ดี แต่เราจะนำบทเรียนที่ไม่ดีนั้นมาเป็นบทเรียนที่ดีในชีวิตของเรา คำว่าความสัตย์ซื่อ เพราะว่าความสัตย์ซื่อนั้น เป็นความจริงที่มาจากองค์ผู้เป็นเจ้า ที่ให้เราหลายนั้นมีความสัตย์ซื่อ ตั้งแต่กับผมเป็นเด็กมาผมได้ยินคำแรกที่จำในชีวิตก็บอกว่า เสียชีพอย่าเสียสัตย์ นั่นเป็นความจริงที่เราทุกคนซึ่งในฐานะที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าต้องมีความสัตย์ซื่อ เที่ยงตรง ในเรื่องทรัพย์สมบัติหรือสิ่งของต่างๆที่พระเจ้าประทานให้ ความสัตย์ซื่อเป็นคุณสมบัติของพระเจ้าที่ประทานให้กับเราหลายให้มีความยำเกรงในองค์ผู้เป็นเจ้า พี่น้องหลายครับ ความสัตย์ซื่อทำไมเขาไม่สัตย์ซื่อ ก็เพราะว่าเขาคิดว่าไม่เป็นไร ที่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครที่จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของเรา แต่เนื่องจากว่าเขาบอกว่าไม่เป็นไร เขาจึงได้คิดกระทำบาป เขาคิดที่จะทำบาปในเรื่องความไม่สัตย์ซื่อที่มีต่อพระเจ้า เปโตรก็ถาม อานาเนียและซัฟฟีราทั้งสองว่าท่านได้เงิน มาเท่านี้หรือเขาก็ตอบว่าเท่านี้แหละ ดังนั้นทั้งสองคนนั้น เขาคิดว่าเขาเป็นคนสำคัญ คิดว่าเขาไม่มีใครรู้ ที่จะได้เงินมาซึ่งได้มาถวายด้วยความไม่สัตย์ซื่อนี้ ก็เนื่องจากว่าเขาเป็นคนสำคัญ เขาเป็นคนที่บุคคลสำคัญที่จะให้คนอื่นได้นับหน้าถือตามาเรื่องการถวาย เขาอยากยกย่องตัวเอง ให้ตัวเองนั้นเป็นผู้ที่สัตย์ซื่อแต่ที่จริงแล้ว เขาไม่ได้สัตย์ซื่อในสิ่งที่เขาได้กระทำ ทำไมเขาทำอย่างนั้น เขาเนื่องจากว่าเขาได้มีชีวิตอยู่ แบบฉ้อโกง มีชีวิตที่เห็นคนอื่นทำคิดว่าไม่เป็นไร ความไม่เป็นไรของเขานั้นทำให้เขาต้อง ล้มลงจนถึงกับชีวิต ท่านเปโตรก็ถามกับเขาว่า ท่าน มีแค่นี้หรือ เขาก็ตอบว่า ยืนยันข้อเดิมว่ามีเท่านี้ทั้งๆที่เขายักยอก เขาได้รับการพิพากษารับการลงโทษนะเขาก็คือเขาได้ล้มลงตายทั้งคู่ อานาเนียและซัฟฟีราเขาก็ได้หามศพของเขาออกไปฝังไว้ที่นั่น เนื่องจากว่า ความสัตย์ซื่อของเขานั้นเป็นความสัตย์ซื่อที่พระเจ้าทรง ให้เขาได้กลับใจใหม่ ให้เขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในความสัตย์ซื่อของเขาที่พระเจ้าทรงใส่ชีวิตจิตวิญญาณเขานั้น แต่เขาได้หลงลืมไปให้ ผีมารซาตานวิญญาณชั่วที่ครอบงำจิตใจของเขา แต่ท่านเปโตรก็ให้อภัยเขายอมที่จะให้เขาได้คืนดีกับพระเจ้า ไม่ใช่ว่าเปโตรจะเป็นคนที่ ดีแต่เปโตรก็เคยปฏิเสธพระเยซูคริสต์ถึง3 ครั้ง เปโตรก็เป็นคนที่ ไวในการที่ฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าไวที่จะสารภาพกับพระเจ้าเปโตรกลับใจเสียใหม่เปโตรหันมาพึ่งพระผู้เป็นเจ้า พี่น้องหลายครับ ถ้าเราสัตย์ซื่อในพระเจ้าแล้ว พระเจ้าทรง บอกว่าพระองค์ทรงรักคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอดีในทุกสิ่ง และความสัตย์ซื่อเหล่านั้น แม้เราไม่มีแต่พระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมให้เรามีความสัตย์ซื่อมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นความสัตย์ซื่อเป็นคุณสมบัติของผู้รับใช้ของพระเจ้าจำเป็นต้องมีในชีวิตทุกคน เพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่สัตย์ซื่อพระเจ้าทรงเป็นความสัตย์จริง พี่น้องหลายครับเราอย่าคิดว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นไม่เป็นไร คำว่าไม่เป็นไรนั้นทำให้ชีวิตของเขาต้องล้มตายลง ถ้าเราจะพูดไปก็เหมือนกับว่ามีคนหนึ่งที่รู้ ในชีวิตของเขาว่าเขาเป็นคนโกหกเขาเป็นคนหลอกลวง ถ้า หมอมาชันสูตรพลิกศพเขาแล้วก็คงคิดว่าเขาเป็นหัวใจล้มเหลวหัวใจวายอาจช็อกตายได้เขาคิดไม่ถึงว่าคนของพระเจ้าจะบอกกับเขาว่าเขาเป็นคนที่ไม่สัตย์ซื่อ เพราะ เขาได้ตายต่อหน้าต่อตาผู้รับใช้ของพระเจ้า พี่น้องหลายครับ ท่านเปโตรเป็นตัวอย่าง ถึงความ ไว ในการตัดสินใจ ท่านมีความมุ่งมั่นที่จะให้พระวิญญาณของพระองค์ได้ครอบงำชีวิตของเขาเขาได้พูดด้วยพระวิญญาณของพระองค์สวมทับชีวิตของเขาเขาประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เขาจึงสามารถที่จะนำพี่น้องหลายนั้นเข้าไปสู่ความสัตย์ซื่อได้ ฉะนั้นเราจะสัตย์ซื่อได้อย่างไร พระเจ้าของพระเจ้าได้พูดถึงในสดุดีบทที่139บอกว่าข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงรู้จักข้าพระองค์พระองค์ทรงตรวจสอบข้าพระองค์แม้ข้าพระองค์จะนั่งลุกขึ้นพระองค์ทรงทราบความเสียหมดสิ้นพระองค์ทรงค้นวิถีชีวิตของข้าพระองค์พระองค์ทรงคุ้นเคยกับการทั้งสิ้นของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะรู้ซึ้งถึงพระคุณของพระองค์เจ้าได้ แม้ข้าพระองค์ จะนั่งหรือพูดแม้ลิ้นข้าพระองค์จะพูดพระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดสิ้นแล้ว พระหัตถ์ของพระองค์ทรงวางบนข้าพระองค์พระหัตถ์ของพระองค์ทรงนำชีวิตของข้าพระองค์ ความอัศจรรย์อย่างนี้เกินข้าพระองค์จะเข้าใจความรู้อย่างนี้ข้าพระองค์รู้ซึ้งถึงพระคุณของพระองค์แม้ ข้าพระองค์จะไปที่ไหน พระองค์ ก็จะทรงไปข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นจากพระวิญญาณบริสุทธิ์หนีไปไหนจากพระพักตร์ของพระองค์เจ้าได้ถ้าข้าพระองค์จะไปยังสวรรค์พระองค์ทรงสถิตอยู่ที่นั่นถ้าข้าพระองค์จะทำที่นอนข้าพระองค์ไว้อยู่แดนมรณาพระองค์ก็ทรงสถิตอยู่ที่นั่นพระหัตถ์ของพระองค์ทรงวางข้าพระองค์ถ้าข้าพระองค์จะติดปีกบินแสงอรุณพระองค์ก็สถิตอยู่ที่นั่นแม้ข้าพระองค์จะอยู่ในทะเลไกลโพ้นพระองค์ก็สถิตอยู่ที่นั่นพระหัตถ์ของพระองค์ทรงวางข้าพระองค์พระหัตถ์ของพระองค์จะทรงวางข้าพระองค์และพระหัตถ์ของพระองค์ทรงจูงข้าพระองค์พี่น้องหลายครับไม่ว่าเราจะทำอะไรพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราหลายพระองค์ทรงมองเห็นแม้ว่ามนุษย์ไม่สามารถที่มองการกระทำของเราได้พระคัมภีร์บอกว่าในสำหรับพระองค์ในที่มืดก็ไม่มืดในที่สว่างพระองค์ก็ทรงเป็นความสว่างในสิ่งนั้นพระองค์จะทรงเปิดในที่สว่างที่มืดจะเปิดในที่แจ้ง พี่น้องหลายครับความเชื่อที่เรามีในผู้เป็นเจ้าพระเจ้าทรงช่วยเราหลายนั้นให้มีความสัตย์ซื่อกับพระองค์พระองค์ทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเราพระองค์ต้องการให้เรามีความสัตย์ซื่อในพระองค์พระวจนะของพระองค์ที่สอนให้เราหลายนั้นให้เป็นคนสัตย์ซื่อนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ ดังนั้นพี่น้องหลายครับความสัตย์ซื่อทำไม เพราะอะไรเหตุผลใดที่เราไม่สัตย์ซื่อเป็นตัวอย่างที่ดีที่เราต้องสัตย์ซื่อในพระองค์ก็เนื่องจากว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ที่ทรงให้เราหลายมีความยำเกรงในพระองค์พระองค์ต้องการให้เรามีความสัตย์ซื่อในพระองค์ที่จะเป็นบ่อเกิดแห่งสติปัญญาพระองค์ทรงอวยพระพรพระองค์ไม่ต้องการที่จะถูกคำสาปแช่งจากองค์ผู้เป็นเจ้าพระองค์ไม่ต้องการที่จะให้คนหนึ่งคนใดที่ต้องตัดรอนสิทธิเสรีภาพของเราในการที่สัตย์ซื่อกับพระองค์พระองค์เท่านั้นที่ทรงช่วยเราทั้งหลายพระองค์เท่านั้นที่จะทรงให้เราทั้งหลายนั้นมีชีวิตเสรีภาพที่จะติดตามองค์ผู้เป็นเจ้าตลอดไปขอพระเจ้าทรงโปรดทรงเมตตาขอพระเจ้าทรงโปรดทรงเกื้อกูลหนุนชีวิตของเราทั้งหลายสำหรับผู้ที่สัตย์ซื่อก็ขอให้สัตย์ซื่อต่อไปเป็นแบบอย่างที่ดีกับผู้รับใช้เป็นแบบอย่างที่ดีกับชาวโลกสังคมต่อไปสำหรับคนที่ยังขาดตกบกพร่องของความสัตย์ซื่อนั้นก็ขอพระเจ้าทรงโปรดทรงเมตตาทั้งหลายด้วยเถิดในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน